เลี้ยงเป็ดชายคลองค่ะทุกคน สนุกสนานเลยปลาเยอะนี่ใช่ไหม สนุกสนานเลยปลาเยอะ โอ้โห อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมล่ะ สวัสดีค่ะ เลี้ยงเป็ดชายคลองค่ะทุกคน อันนี้ก็คือบ้านเพิ่นค่ะเนี่ย มีลูกเจี๊ยบ มีเบบีเต็มเลยเนี่ย เบบีอยู่ในคอกนี่ค่ะ อยู่ในคอกหลายโตอยู่ค่ะ เลี้ยงปลาตรงนี้สบายเลยกุ้งหอยปูปลาเนี่ยกินอิ่ม นี่ก็สิเป็นเรือค่ะ ทุกคนเห็นบ่คะปลา ปลาตัวน้อยๆค่ะ ปลาตัวน้อยๆปลาซิวกุ้งหลายค่ะ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งค่ะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยค่ะ ทุกคน ดูดูดู เห็นบ่จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนั่นคือปลาค่ะ โอ้โห เป็ดปล่อยแบบธรรมชาติเลยค่ะ แต่ว่าก็เอาตะข่ายกั้นไว้นิดหน่อย ตะข่ายนี่ค่ะ คือตะข่ายเพิ่นกั้นไว้ คือบ่ให้เป็ดออกถนนใหญ่ เพราะว่าถนนนี่ก็สิมีรถวิ่ง แต่ก็รถก็วิ่งโดนโดนวิ่งค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ มันมีแต่ตัวอ้วนๆเลยพี่น้อง เป็ดค่ะเป็ด เอ้ย น่ารักจังเลย ปลาหลายแฮงพี่น้อง ปลาซิวหลายแฮง อู้ เป็ดมีแต่ตัวอ้วนๆ ดูปลาค่ะปลา โอ้ย อ่อนซ้อน เป็ดกาเป็ดแกบ บ้านเราเอิ้นเป็ดหยัง เปิ้นเป็ดแก๊บแก๊บบ่ <laughs> หลายแฮงพี่น้อง มีแต่ตัวอ้วนๆ อ่อนซ้อนปลา อ่อนซ้อนปลาซิว ออนซอนปลาซิวค่ะทุกคน เพิ่นมีความสุขสบาย แต่ว่าน้ำก็สิค่อนข้างดำแหน่จักหน่อย แต่ว่าเป็ดมันก็อยู่ได้เนาะ เพราะว่าเป็ดมันก็แค่หาอาหาร เบิ่งค่ะ ตามเป็ดค่ะทุกคน ตามเป็ดไป เก็บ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  ข้างบนก็สิเป็น อ่า ร้านอาหารค่ะ วิวบรรยากาศร้านอาหาร ร้านก็สิเปิดตอนกลางคืนเนาะ ร้านก็จะเปิดตอนกลางคืน อยู่ริมคลองประปาค่ะ บรรยากาศดีวิวดีอยู่ ร้านอาหารเพิ่นก็ได้ นำเบิ่งเป็ดพี่น้อง ออนซอนปลานี่แหล้วเนาะ ปลาซิวหลาย ปลาซิวปลาสร้อย กุ้งก็หลาย เป็ดก็อิ่มแล้วเนาะแบบนี้เนาะ เป็ดก็ชอบเลยแบบนี้ ที่จริงบ่ต้องให้อาหารเพิ่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นหากินในป่า อ่า ปลาในคลองนี่เพิ่นก็อิ่มแล้วเนาะ เพราะปลาหลายหลาย เลี้ยงแบบปล่อยเลยพี่น้อง ปล่อยให้ให้หากินนำคลอง หากินตามคลองเอาตะข่ายกั้นนิดหน่อย บ่ให้เพิ่นออกมาถนนใหญ่ ย้านรถ โอ้ ออนซอน คือสิไข่ดีไข่ดก แถวแถวนี้บ่มีหมาค่ะ บ่มีหมาหรือหมาบ่กัด เพราะว่ามันคุ้นเคยเนาะ หมาก็สิคุ้นเคย เพิ่นก็เลยปล่อยได้ ถ้าเป็นบ้านเราถ้าปล่อยจั่งซี้อาจสิหมาไล่กัดเนาะ